ไม่มีใครเหมาะรีวิวหนังกีฬาเรื่องนี้เท่าพี่แล้ว เพราะพี่เป็นโค้ชกีฬา ฟุตบอล แต่ในหนังคือบาสเกตบอลนะครับ เรื่อง Hustle จาก Netflix Hustle เนี่ย ตอนแรกเลยที่เห็นตัวอย่างชอบมาก แต่แปลกใจตรงชื่อ ภาษาไทยมันประมาณว่าต้มตุ๋นหรือโกงอะไรแบบเนี้ย ซึ่งพอได้ดูหนังอ่ะ ไอ้ Hustle คำเนี้ย เวลาอยู่ในกีฬามันคือการเล่นกินตัง อย่างเช่น เล่นบอลกินตังกันมีติดไปนวมอะไรแบบเนี้ย ตัวละครที่เป็นพระเอกอะนะ ที่เป็นคนสเปนอะที่แมวมองเขาไปเจอมา มันโตมาจาก การเล่นบาสกินตัง แล้วเก่งมาก เรื่องราว ของ The Hustle เนี่ย คือบ้านไหนอ่ะเป็นนักกีฬาไม่ว่าชนิดใดนะครับ หรือบ้านที่ จะส่งลูกเป็นนักกีฬาควรจะเปิดดูพร้อมกัน หนังไม่มีจุดน่าเบื่อเลย สนุกมาก ได้แรงบันดาลใจมาก motivate มาก เพราะว่า มันมีให้เห็นตั้งแต่เขาเป็นใครก็ไม่รู้อะแบบระดับล่างสุดอะ ช้างถ้าภาษาไทยศัพท์กีฬาไทยก็ ช้างเผือก ช้างเผือกอยู่ในป่านะป่าลึกหน่อย ต้องค้นหามัน ไออดัมแซดเลอร์เนี่ย ถ้าเป็นคอหนังก็จะรู้จักอดัมแซดเลอร์ เดี๋ยวนี้ แก produce เองด้วย แล้วทำหนังเรื่องนี้ออกมาได้แบบ อิ่ม อิ่มในทุกรูปแบบในเรื่องของคนที่เล่นกีฬาก็จะอินไปกับเส้นทางของพระเอก ที่เป็นคนสเปน จากไม่มีอะไรเลย แล้วก็ได้ไออดัมเซตเลอร์เนี่ยที่เป็นแมวมองเนี่ย มาบอกว่า เฮ้ย you อ่ะไปได้นะ ไปที่อเมริกากับ I แต่เจ้าของทีมครับ ก็เป็นตัวแทนของผู้ร้าย ประมาณว่าเจ้าของทีมก็จะโง่ๆนิดนึง ไม่เชื่อไออดัมแซดเลอร์ ใน detail ผมจะไม่เล่านะ บางจุดมันมีกิมมิคที่มันเกี่ยวกับ อารมณ์เกี่ยวกับความรู้สึกร่วมของหนัง แต่เชื่อว่า บ้านไหนอ่ะที่ชอบกีฬาไม่ว่าจะชนิดไหนน่ะเข้าใจแน่นอน แล้วการฝึกฝนมันเห็นเลยว่าการฝึกฝนการฝึกซ้อม ความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่ว่าจะอยู่ในยุคไหน กีฬาก็คือกีฬา วัดกันด้วยผลลัพธ์ วัดกันด้วย performance ก็คือ การเล่น ลงไปเล่นมันโกหกใครไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะนามสกุลอะไร มีตังแค่ไหน มันอาจจะเป็นใบเบิกทางให้คุณได้ แต่พอถึงเวลาที่คุณต้องไป show time อ่ะ ไปแสดงให้เขาเห็นอ่ะ ว่าคุณเก่งแค่ไหนในกีฬาชนิดนั้นอ่ะ มันโกงกันไม่ได้ครับ ของพวกเนี้ย มันต้องทุ่มเทแลกมา อยากจะเป็นอะไรคือคุณต้องเหมือนแทบจะเสี่ยงชีวิต แทบจะสละชีวิตให้มันอ่ะ ในเรื่องเหมือนกัน ทั้งอดัมแซดเลอร์ที่สุดท้ายก็ได้เป็นผู้ช่วยโค้ช ของทีมในบาสเกตบอลใน NBA อ่ะ แล้วหนังเรื่องนี้ถ้าเป็นคอบาสเกตบอลนะครับ จะเพลินมากเพราะว่ายกกันมาทั้ง NBA ทำไมถึงมาได้ขนาดนั้น ก็เพราะว่า NBA เนี่ยมันคล้ายๆกับแฟรนไชส์ของอเมริกา มันเหมือนกับซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็ได้ผู้เล่นมาทั้งหมดเลยนะครับ ลองไปหากันดูครับ Hustle ทาง Netflix เนาะ แล้วมาคอมเมนต์กันว่าชอบไหม ใครที่ชอบกีฬาเนี่ย ถ้าดูแล้วไม่สนุกเนี่ย ให้มา ไม่อยากใช้คำหยาบ ให้มาหอมแก้มเลย สวัสดีครับ